สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Siam Luxe Motors จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกลางที่มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอก ภายในและการอัปเกรดสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางไกล เริ่มจากดีไซน์ภายนอกปาเจโร สปอร์ตรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่มีดีไซน์เฉียบคมเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ทรงยาวที่ทำให้หน้ารถดูมีมิติและหรูหรามากขึ้น กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดุดันกว่าเดิมพร้อมแผ่นกันกระแทกที่บ่งบอกถึงความพร้อมสำหรับการลุยทุกสภาพถนน เมื่อมองด้านข้างเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความพลิ้วไหวมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ความสูงและบึกบึนของรถ SUV ขนาดกลางล้ออัลลอยใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วถูกออกแบบให้มีลวดลายทันสมัย พร้อมยางที่มีหน้าสัมผัสกว้างขึ้นเพื่อเสริมการเกาะถนน เสาซีด้านหลังยังคงความเอนเอียงเฉพาะตัวของปาเจโร สปอร์ตแต่ปรับดีไซน์ให้ดูกลมกลืนกับเส้นสายตัวถังมากขึ้น ส่วนไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ถูกปรับใหม่ให้มีเส้นไฟเรียวยาวสอดรับกับดีไซน์โดยรวม ทำให้ด้านหลังดูหรูหราและล้ำสมัยกว่าเดิม สำหรับสมรรถนะปาเจโร สปอร์ต สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและตอบสนองดีขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ยังคงเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด สอง เอช สำหรับถนนปกติโหมด สี่ เอช สำหรับถนนเปียกลื่น หรือโหมด สี่ เอช แอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี สำหรับเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย นอกจากนั้นยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่มากมาย เช่น Hill Descent Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบป้องกันการลื่นไถล และระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ที่ทำงานร่วมกับระบบเบรกมือไฟฟ้า ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้มากขึ้นในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อเข้ามาดูในห้องโดยสารปาเจโร สปอร์ตรุ่นใหม่นี้ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ สองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขับเข้าถึงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เพิ่มความสะดวกและความสปอร์ตในการขับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงที่นั่งสบายและรองรับสรีระได้ดี โดยเบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง เบาะหลังสามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล และยังสามารถพับแยกแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระส่วนระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สาม โซนทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ปาเจโร สปอร์ตให้ความสำคัญรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยี Mitsubishi Intelligent Safety ที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถและการขับในที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น ในด้านรา